สวัสดีครับท่านสมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ช่อง How to Tip วันนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับแอปหนึ่งนะครับที่ใช้ในการวัดที่นะครับ จะแนะนำเป็นแอปนี้นะครับแอป Ling นะครับอันนี้พัฒนาโดยคนไทยนะครับกดเข้าไปเลยนะครับ ก็จะมาหน้าเมนูหน้านี้นะครับ ถ้าหากเราต้องการวัดที่นะครับเราก็ต้องมาตรงนี้นะครับมันจะมีหลายอันนะครับอันนี้ผมแนะนำเฉพาะ ที่เราต้องการวัดที่นะครับกดเข้าไปตรงนี้นะครับคำว่าวัดที่นะครับอันนี้เป็นหน้าโฮมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่เราอยู่ปัจจุบันนะครับหรือว่าเราสามารถกดตรงนี้ได้นะครับ กดเข้าไปนะครับก็จะเป็นพื้นที่ของเรานะครับ อันนี้ผม จะทดลองให้ดูนะครับ ผมจะทดลองให้ดูวัดตรงพื้นที่ที่เราจะทำ โครงการโคกหนองนาตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะนำตรงนี้นะครับตรง mark นี้นะครับไปไปจุดตรงที่เราต้องการวัดนะครับสมมุติว่า อันนี้เป็นพื้นที่นาของเราหรือว่าเป็นพื้นที่ไร่อะไรก็ได้นะครับก็ เราต้องการจะคำนวณนะครับว่า เราจะทำโครงการโคกหนองนาหรืออะไรสักอย่างนะครับประมาณหนึ่งไร่เราจะวัดตรงไหนครับให้มันได้หนึ่งไร่พอดีนะครับ ขั้นตอนนะครับก็เอา mark มาวางไว้ตรงที่เราจะเริ่มต้นนะครับ หลังจากนั้นเราก็กดปุ่มบวกนี่นะครับเครื่องหมายบวกนะครับ แต่ตรงนี้ต้องเป็นแบบวัดพื้นที่นะครับตรงมุมนี้นะครับกดบวกเข้าไปครับปุ๊บ เราก็จะได้ mark แรกนะครับที่เราต้องการจะวัดนะครับเราก็เลื่อนไปนะครับ อันนี้ขยายให้ใหญ่เลยก็ได้นะครับ mark ไปสมมติว่าเราต้องการตรงนี้ เอาแค่ตรงนี้นะครับเราก็กดบวกอีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะได้มุมนี้ครับ แล้วก็ลากมาทางนี้ครับ ลองกะสักประมาณนี้ดูนะครับสามสิบสองเมตรนะครับระยะจากตรงนี้ตรงนี้แล้วก็กดบวกครั้งหนึ่งนะครับ ปึ๊บ อ่าแอปก็จะเริ่มคำนวณให้แล้วนะครับเราก็วัดมาตรงนี้นะครับปึ๊บ แล้วก็กดบวกนะครับปึ๊บเข้าไปครับนี่นะครับก็จะได้พื้นที่นะครับตรงนี้นะครับ พื้นที่ดูที่ตรง พื้นที่นะครับ เราก็จะได้พื้นที่บริเวณนี้นะครับที่เราจะทำโครงการหรือว่าต้องการวัดว่าเนื้อที่เรามีเท่าไหร่นะครับ ก็มันจะโชว์ตรงนี้นะครับหนึ่งไร่หนึ่งงานก็ประมาณนี้นะครับที่เราต้องการขุดหรือว่าต้องการทำ ประโยชน์ในบริเวณนี้นะครับ หลังจากนั้นถ้าเราต้องการเซฟตรงงานนี้เราไว้นะครับเราก็สามารถกดตรงนี้ได้นะครับ รูปนี้นะครับ กดเข้าไปเลยครับปุ๊บ เขาก็จะให้ตั้งชื่อนะครับตรงนี้นะครับชื่อแปลงนะครับ เราก็ตั้งไปเลยครับว่าอ่า นา หนึ่งก็ได้นะครับ นาสองหนึ่งอะไรก็ได้นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ มันก็จะบันทึกเข้าไปนะครับ กดบันทึกตรงนี้นะครับ กดเข้าไปปุ๊บ ก็รอสักครู่นะครับ ก็จะได้เป็นงานมานะครับ ก็คือมันจะบอกหมดนะครับว่า ขนาดพื้นที่หนึ่งไร่ แล้วก็มันจะบอกพิกัดด้วยนะครับ เป็นค่า x ค่า y นะครับ อันนี้สามารถอ้างอิงได้เลยนะครับ แล้วก็ที่อยู่นะครับตรงนี้นะครับ แล้วนอกจากนั้นเรายังสามารถที่จะแชร์ งานตรงนี้ให้กับคนอื่นดูหรือว่าผู้รับเหมาได้นะครับ อันนี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นแล้วนะครับ เป็นการวัด พื้นที่คร่าวๆนะครับ แต่แอปนี้มันสามารถใช้งานได้หลายอย่างนะครับ วันนี้ก็ ขอแนะนำ การวัดพื้นที่ก่อนนะครับ อันนี้ที่ผมทำไว้นะครับ ก็จะมี ต่างๆนะครับ นี่นะครับ ลองเข้าไปดูได้นะครับ คลิปนี้ก็ขอแนะนำเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่กด ติดตามช่องให้แล้วก็อย่าลืมกดตรงลูกกระดิ่งให้ด้วยนะครับ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ